สวัสดีจ้า วันนี้ป้าจะมาสอนทำนกจากทางมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหนูลูกใครเนี่ย จะมาแอบอ้างป้าได้ยังไง
อ้าว
ป้าตัวจริงอยู่นี่ เดี๋ยวป้าจะสอนทำเอง
เออขอโทษจ้าป้า อ่ะหนูไม่หนูไม่ใช่ตัวจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวป้าจะมาสอนทำนกจากใบมะพร้าวจ้ะ อันนี้ใช้ใบมะพร้าวหนึ่งใบแค่นี้จ้ะ จะได้นกหนึ่งตัวค่ะ สอนเก็บไว้ก็จะเอาไปติดผมให้อย่างนี้ค่ะ ให้ลูกหลานมาเล่นหรือไม่ก็ถือถือเล่น ถือเดินเล่น เดี๋ยวป้าจะตัดก้านมะพร้าวให้ดูเลยนะครับ ใช้มีด ใช้มีดตัดตรงโคนอย่างนี้เลย แค่นี้ก็พอ ก้านนี้เก็บไว้ สองใบอย่างนี้นะ เราก็เอาใบหนึ่งลงมาอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วเราก็อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งก็ เราจะเอาท่อนปลายของใบมะพร้าวเนี่ยนะ แหย่ขึ้นไปในช่องนี้ แหย่ขึ้นไปในสอดขึ้นไปในช่องนี้ เนี่ย เราจะเราโค้งเสร็จแล้วเราเอาใบเนี้ยสอดขึ้นไปช่องนี้ แล้วเราก็เอาหางของใบที่เราโค้งทีแรกเนี่ย สอดกลับขึ้นไป สอดกลับขึ้นไปอย่างนี้ เราก็จะเอาโคนของอันที่เราสอดขึ้นไปเนี่ย โค้งกลับมา โค้งกลับมาตรงวงนี้ โค้งผ่ากลางมาอย่างนี้ อันนี้จับไปเนี่ย เราจะงงตรงนี้ คือไม่รู้ว่ากลับมายังไง เราผ่ากลางอย่างนี้เราก็จะ เราก็จะมาเอาปลายอันเนี้ย สอดเข้าด้านข้างแถบนี้ สอดสอดเข้าด้านข้างแถบนี้ แล้วก็จะจับสอง สองอันนี้ สองอันหัวกับสองอันล่างอย่างนี้ เราต้องเยื่อให้นี่เท่าๆกัน ว่าเดี๋ยวท่อนนี้จะเป็นหัวนก ท่อน ท่อนนี้ให้ให้ยาวกว่า ท่อนนี้หน่อย ท่อนนี้เป็นหาง ท่อนนี้เป็นหัว แต่เยื่อมา นี่เราจะบีบเขาแต่งเขาอย่างนี้ให้ ให้เขาเข้ารูปอย่างนี้ เหมือนห่อขนมนะคะ ตัวนกคล้ายๆห่อขนม ถ้าเราจะได้รูปนี้แล้ว เราจะใช้มีด เราจะใช้มีด จิ้มไปตรงนี้ ให้ เป็นช่องแล้วเราก็ ดัน อันนี้สอดขึ้นไป แถบนี้เหมือนกัน กลับมาแถบนี้ แถบนี้ที่เป็น เราจะใช้มีด สอดขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ พอเราได้ตัวนกอย่างนี้แล้ว เราก็จะทำหัว พับพับหัวนก หัวนกเราก็จะ เราได้คู่อย่างนี้เราก็จะบิดกลับมาแถบนี้ บิดกลับมาแถบนี้ แล้วเราก็หมุนกลับไปอีกทีนึง เดี๋ยวจะทำให้ใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะจับใบมะพร้าวมาแถบนี้ แล้วเราก็จะหมุนไปอีกทีหนึ่งอย่างนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราทำหัว ตรงนี้เราทำหัวแล้วก็ นี่เพื่อจะเป็นปากนก หัวนก ปากนก เราก็จับให้แน่นหน่อย ตรงนี้ บีบให้แน่นตรงนี้ หมุนกลับมาหนึ่งใบ อีกใบหนึ่งเก็บไว้ก่อน กลับมาหนึ่งใบ แล้วก็พันไปตรงคอนกเนี่ย พัน พันกลับมาแถบนี้ พันกลับมาแถบนี้แล้วเราก็ พันอีกรอบหนึ่ง มาแถบนี้ พอมาแถบนี้เรา จะผ่าตรงนี้ ผ่าตรงนี้หน่อยหนึ่งกรีดกรีดใบมะพร้าวเนี่ยค่อยๆหน่อยนะคะไม่งั้นมีดเรากรีดแรงมันจะขาด เราบิดใบมะพร้าวลงมา เราก็เหน็บ เหน็บปีกเขาเนี่ย ปีกนก เหน็บปีกนก อันนี้เหลืออีกเหลืออีกใบหนึ่งแล้วก็ พันกลับไปทางหัวนี่ แล้วก็พันกลับมาทางคอ แล้วก็พันตรงคอนี้อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เขาคอนกแน่นไม่บิด แล้วเราก็มาแหย่เข้าช่องนี้ มาเสียบเข้าช่องนี้ อ่ะเราก็จะได้หัวนก ได้หัวนกได้ปีกนก ได้หัวนกปีกนกเสร็จแล้วเราจะให้เขาโค้งๆหน่อย ให้เขา ให้เขาปีกเขาโค้งๆ ถ้าเราตัดเป็นแหลมๆได้แต่เวลาใบมะพร้าวเหี่ยวเราจะดูไม่สวย แต่ว่าถ้าเรา ทำโค้งๆอย่างนี้ พอใบมะพร้าวเหี่ยวแล้วเขาก็ยังเป็นรูปนี้อยู่ยังสวยอยู่ค่ะ สุดแท้แต่ว่าจะชอบปีกแหลมหรือว่าปีก ปีกโค้งปีกโค้งอย่างนี้ ถ้าทำปีกโค้งอย่างนี้ อันนี้หาง เราจะตัดหางให้เป็นมนๆอย่างนี้ เราจะได้นกแล้วหนึ่งตัว อันนี้เรา แค่นี้เราก็ตัดแค่นี้ก็ได้ อันนี้ป้าจะ ทำให้เด็กเดินถือเล่น นกบินตาม ทำให้เด็กเดินถือเล่นเราก็จะ ทำปลายไม้ให้แหลม ทำปลายไม้ให้แหลมแหลมทำก้านไม้ฝาดก้านทางมะพร้าวนั่นแล้วก็ทิ่มไปตรงท้องนกนั่นแหละ ก็จะได้นก นกบิน เราก็จะได้นก ให้เด็กถือเล่นเดินเล่นอย่างนี้ เสร็จหนึ่งตัวแล้วนะคะนก
เสร็จแล้วจ้า สวยไหมจ้า
อ้าวอีหนูคนนี้นี่ยังไม่ไปอีก
ขอโทษจ้า
จ้าเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมจ้า
Da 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 da. It's the one and only D-Go.